ติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทริยปัญญาติปุคลปัญญาติเหตาวตาปุคลานังธัมโมอปริหานธัมโมเจตนาธัมโมอนุโรกนาภะปุถุชโนโหตระโพพโยปรตาอรหัตายปฏิปันโน โคโลอุปลาปฏิสัจจิกาตปรมาเตนาติอามันตายโยสัจจิกาตัวปรมาตัวตโตโสปุคโลอุปลาปฏิอังอันติปุคโลอุปลาปฏิสัจจิกาตปรมาเตนะเตนวัตเรวัตตเตโยสัจจิกาตัวปรมาโตตโตโสปุคโลอุปล ปฏิสัจจิกาตปรมัตเตเตธัมมากุศลาเยเกจิกุศลาธัมมาสัพเพเตกุศลมูเลนะเอกโมปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสมัชฌันตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจจาจาตปัจจโยอันปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตติปัจจโยนัตถิปัจจโยวิกตปัจจโยอวิกตปัจจโย
ขออนุญาตยกประเคนพร้อมกันนะครับทางช่างภาพจะได้บันทึกภาพ เพื่อที่จะเก็บไว้เป็นอนุสรณ์ในพิธีนะครับ จากมูลนิธิสวัสดิการนักแสดงเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทั้ง4ท่าน ได้ร่วมทอดผ้าบังสุกุลครับเรียนเชิญครับ ครับ จากนั้นขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสี่ท่านนะครับได้กลับที่เก้าอี้รับรองนะครับขอบพระคุณนะครับ พระสงฆ์ท่านจะได้พิจารณาบังสุกุลและอนุโมทนาให้พรตามลำดับครับ
จาวัฏสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปัชิโต
น่าเอ็นดูอยู่
เพลงร้องได้ไหมเพลงพี่ต้อยอ่ะต้องร้องได้สิ
ถ้าฉันมีสิบหน้าอย่างทศกัณฐ์
<laughs>
เห็นว่ามาไม่กี่วันนี้มีคนเข้ามาร้องเพลงนี้กันใช่ไหม
ครับ
เออ
ร้องศาลานู้น
ละ
มาไม่ทันไงเสียดาย
หืม
มาไม่ทันร้องเรื่อง
ก็ ที่ติดถ่ายละคร
อืม นี่เราจะบอกพี่ต้อยไหมฮะ
ใจถึงใจกันอยู่แล้วจบ
<laughs> อืม
บอกไปก็ อย่างนั้นอ่ะ ไม่มีอะไรใหม่
คนนี้อายุ100ค่อยเริ่มไอ
ฮะ
อายุ100 ปีค่อยเริ่มไอ
อะไรเงี้ยนะ <laughs> แข็งแรง
แข็งแรงมาก ไปดิ ได้ทีละกี่คน
หลวงพี่บวชพร้อม พี่ต้อยแล้วก็เหลืออยู่รูปเดียวจาก120รูปใช่ไหม
108 รูป
108รูปเหลือรูปเดียวตอนนั้นสึกหมด
ถ้ายอมต้อยกับยอมสุชาติชวังกุลก็บอกอยู่เป็นตัวแทนรุ่นนะของพี่บวชตลอดบอกทำปัจจุบันเถอะ ก็ตอนแรกก็บวชมาบวชแค่12 วันบวชก็บวชฟรีเดินทางฟรีอะไรฟรีหมด บวช12 วัน โยมอุปถากจะได้อะไรสักเท่าไหร่กันเชียวอีกหน่อยนะ หน่อยไปหน่อยมานี่
ที่วัดไหนครับหลวงพี่
นี่อยู่ที่นี่
เอาที่วัดนี้เลย
หน่อยไปหน่อยมานี่8 พรรษาแล้ว
แต่ภาษาละ
ไปเรื่อยๆโยมทำปัจจุบันให้ดีที่สุดพอ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะชีวิตทุกคนก็มีแค่ปัจจุบันเท่านั้นที่จะทำได้ อดีตผ่านไปแล้วแก้ไขไม่ได้อนาคตยังมาไม่ถึงกำหนดไม่ได้ปัจจุบัน ทำให้ดีที่สุด นั่นแหละคือผู้ที่มีความสุขที่สุดในโลก ไม่แบก
คุณชนาการมากับเพื่อนนะครับ ใช่ไหมครับ
เจพี่เลยแล้ว
พาเพื่อน
เราเต้
ไม่ใช่
ไม่เพื่อนเดี๋ยวก่อนดีเพื่อนเอาคนนี้ก่อนแล้วก็แพนไป คนนี้
พี่ผมนะ
พอแพนมานี่สามีค่ะอันนี้คุณแม่คุณพี่คุณแม่นะคะเสร็จแล้วมีเพื่อนอีกคนหนึ่งค่ะ
ท่านครับ
อยู่ทางนู้นค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติครับการประกอบพิธีสวดพระอภิธรรมในวันนี้ซึ่งเป็นวันที่ 4 ของการบำเพ็ญกุศล ได้ดำเนินขั้นตอนมาจนครบถ้วนสมบูรณ์ทุกขั้นตอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เฉลิมกรุงใช่ไหมครับ
ทั้งนี้เพื่อ ที่จะอุทิศส่วนกุศล
กวนเฉลิมกรุงนะครับ
ให้แก่
คือหนูยกสองนิ้วมันจะพี่ควรใช่ไหมคะ
ใช่สบายดีชีวิต
ค่ะ
ชีวิตสบายดี
สบายดีค่ะพี่ เรื่อยๆเปื่อย
เห็นหน้าเราแล้ว
ๆค่ะ
เห็นหน้าแล้วคิดถึง
ถึงพ่อ
คนนี้
ถ่ายรูปก่อนแล้ว
การงานและการเงินสุขภาพกายแข็งแรงด้วยลูกนะ คิดอะไรก็ขอให้สำเร็จความสมความปรารถนาร่ำรวยคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองปลอดภัยลูก
แม่
จะไปไหนมาไหน
เลยค่ะ
ปลอดภัยปลอดภัย
ได้รับพรแข็งแรง
รวยด้วยรวยด้วย
โอ้ยขอแม่สาธุแม่เช่นกันหนูขอให้แม่แข็งแรงแล้วก็มีแต่ความสุขนะคะมีเงินใช้ไม่ขาดสายตลอดเวลาเช่นกัน
ฝากด้วยนะ หนูด้วย
แม่จ๋าถ่ายรูปคู่กับพวกเราค่ะ
ต้องขอให้มีบุญหนักบุญหนักเหมือนแม่ไง
ใช่
แค่อยู่ข้างหลังเลย
ขอให้บุญหนักเหมือนแม่ค่ะ ดูที่เนี่ยขับรถมาเอง
ใช่ไหม
สุดยอด
เฉลิมกรุงหน่อยเอาพี่แก้วด้วยพี่แก้ว
ไม่เป็นไรครับ
ใช่ค่ะ
สบายดีนะพ่อแฟรงกี้
สบายดีไป
จำชื่อพี่ไม่ได้แล้วจำได้
แฟรงกี้
ลูกลงโซเชียลเยอะ
พ่อลูกสายฮา
เห็นแต่หน้าลูกไม่เห็นหน้าพ่อ
ลูกนั่งอยู่ข้างนอก
เอาเหรอ
แม่เขามาอยู่ข้างนอก
ปอะไรนะพี่ปอะไรนะ
ปหนึ่ง
ปหนึ่ง
เอ๊ะตั้งนานแล้วปหนึ่งเหรอ
ไปเรียนออนไลน์ก็เลยยังไม่ได้ขึ้นชั้นนาทีก็ยังปหนึ่งอยู่
ปีที่แล้วก็ปหนึ่งใช่ไหม
อนุบาล3
รอโควิดหายจะขึ้นปสอง
ใช่
โควิดหายขึ้นปห้าเลยเพราะเรียนอยู่บ้านนานแล้วหลายปี
บูลลี่บูลลี่
เดี๋ยว
มันดูดีเหมือนกับที่ดร
โยมเดี๋ยวช่วยถ่ายกล้องให้นี่หน่อยได้ไหม
เราไม่เจอกันเลย
สบายดีนะ
สบายดีค่ะสบายดี
เราก็ตามผลงานที่ ที่ไปโปรโมทอะไรที่ไหน เราก็จะตามไป
จริงเหรอ โอ้นานมากรายการนี้
แล้วของพี่โตด้วย
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเราจะตาม
ไม่ว่าคุณจะทำอะไรถ้าเรารู้เราจะตามไปดู ตอนนี้พี่ต้อยแกไม่หนาวเนื้อแล้วครับเพราะว่าแก ไปมีความสุขบนสวรรค์นะครับให้ดวงวิญญาณพี่ต้อยเนี่ย สู่สุคติสวรรคาลัยไปเลยครับพี่ต้อยครับ